คุณคิดว่า Bitcoin ราคา สาม ล้านบาท แพงแล้วใช่ไหมครับ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นมา แล้วพบว่า ราคาของหัวหอมหรือดอกไม้ในสวนหลังบ้าน มีค่าเท่ากับคฤหาสน์หรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ในประเทศเนเธอร์แลนด์ เหตุการณ์ที่คนทั้งเมืองยอมขายบ้าน ขายที่ดิน เพียงเพื่อแลกกับหัวทิวลิปเพียงหัวเดียว ยินดีต้อนรับสู่ Tulip Mania ฟองสบู่ลูกแรกของโลกที่จะสอนให้รู้ว่า Bitcoin ในมือคุณอาจจะมีค่าเป็นศูนย์ หรือพุ่งไปดวงจันทร์ ย้อนกลับไปยุคศตวรรษที่ สิบเจ็ด ทิวลิปคือสัญลักษณ์ของความไฮโซ ใครถือทิวลิปลายแปลกๆได้คือเทพเจ้า เกิดปรากฏการณ์ FOMO Fear of Missing Out ครั้งแรกของโลก ช่างทำรองเท้า ชาวนากะลาสีเรือ ทุกคนเลิกทำงาน แล้วกระโดดเข้ามาเก็งกำไรทิวลิป มีการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้า Futures ทั้งที่ดอกไม้ยังไม่ออกดอกด้วยซ้ำ ราคามันพุ่งไปจนถึงจุดที่ทิวลิปหนึ่งหัว แลกวัวได้ สิบสอง ตัว หมู แปด ตัว และเรืออีกหนึ่งลำ ทุกคนคิดเหมือนกันว่า ราคามันจะไม่มีวันตก แต่แล้ว งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา กุมภาพันธ์ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ในการประมูลครั้งหนึ่ง จู่ๆ ก็ไม่มีใครยกมือประมูล ความเงียบเข้าปกคลุม ความกลัวเริ่มทำงาน จากที่เคยแย่งกันซื้อกลายเป็นแย่งกันขาย ราคาร่วงลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในชั่วข้ามคืน เศรษฐีกลายเป็นยาจก คนที่เอาบ้านไปจำนองเพื่อซื้อทิวลิป เหลือเพียงดอกไม้เน่าๆในมือที่กินก็ไม่ได้ กราฟดิ่งลงเหว เร็วยิ่งกว่าลูน่าหรือ เอฟ ที เอ็กซ์ ซะอีกครับ คำถามคือ Bitcoin คือทิวลิปดอกใหม่หรือเปล่า บางคนบอกว่าใช่ เพราะมันจับต้องไม่ได้ แต่บางคนบอกว่าไม่ใช่ เพราะทิวลิปเน่าเปื่อยได้ แต่บิตคอยน์มีจำนวนจำกัดและคงทนตลอดไป แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเป๊ะคือ ความโลภของมนุษย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ในปี หนึ่งพันหกร้อย หรือเหรียญดิจิทัลในปี สองพันยี่สิบห้า ตราบใดที่คุณซื้อเพราะความโลภโดยไม่ศึกษา จุดจบอาจไม่ต่างกัน จงอย่าเป็นแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ ไม่ว่าไฟนั้นจะเป็นดอกทิวลิป หรือบิตคอยน์ก็ตาม